คลิปนี้มีคำหยาบ บ่ฮู้สิทำอิหยัง เออเออ มาคุยเล่นๆ คือจะมาโปรโมทช่องพี่ตัวเอง เนี่ย เดี๋ยวขึ้นให้ดู เนี่ย อันเนี้ย เห็นปะทุกคน ก็คือ ถ้าโปรโมทว่าพี่กูไม่มีผู้ติดตามเลย ขอโทษ นะครับ คลิปนี้มีคำหยาบ อ่านหน้าคลิปก่อนดูด้วย เออ ไปไปติดตามเดี๋ยวนี้ ทำคลิปแนวแอนิเมชันเราบอกเด้ไป ไม่ใช่แอนิเมชัน คลิปเหมือนเรียวพีกับนมสดอะ นั่นแหละ